โอ้โห เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้โห เล่นอะไรกันเนี่ยทำไมมันเลอะอย่างนี้ฮะ ดูสิเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดเลย ฮะ กระดาษชุดชู่เนี่ยใครเป็นคน ฮะ ใครเป็นคนกัดกระดาษชุดชู่ ฮะบอกมาที ใครเป็นคนกัดกระดาษชุดชู่ฮะ ฮะใครเป็นคนกระโดดกัด ชุดชู่ ฮะ ไข่หวานเปล่าไข่หวานเปล่า ฮะไข่หวานเปล่า โอ้โห อะไรกันเนี่ยฮะ อะไรกันเนี่ยดูสิเนี่ย เต็มบ้านเลย ฮะ กระดาษชุดชู่หมด หมด หมดแล้ว กระดาษชุดชู่ เต็มเลย ดูดิทั้งไข่เจียว โอ้โห